สวัสดีครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับช่องทางนี้ไว้ด้วยนะครับเนาะอ่ะสำหรับในที่ในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นในสูตรสองตัวล่างนะครับสูตรสองตัวล่างนะครับซื้อล่างเท่านั้นนะครับสี่ชุดนะครับยังไงก็ขอให้นะครับสูตรนี้เดินดีอีกแล้วกันนะครับสูตรนี้งวดนี้ลงเป็นงวดแรกนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้งวดแรกที่ลงไปเนี่ยมาแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในหลักสิบ นะครับก็จะได้เด่นสองตัวหลักหน่วยนี่ก็จะได้เด่นสองตัวนะครับเนาะอ่ะงวดแรกเลยนะฮะที่เริ่มเข้ามาก็คือวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับสำหรับในผลที่ออกเลยนี่ล่างก็จะเป็นนะครับในที่ในสี่ สองนะครับก็มาสี่ สองตรงๆเลยงวดถัดมานะครับหลักสิบ สองกับสามหลักหน่วยเป็นศูนย์กับหนึ่งผลออกนะฮะก็จะเป็นนะครับในที่ในสาม หนึ่งก็มาตรงๆสาม หนึ่ง นะครับงวดที่สามนะครับหนึ่งกรกฎาคมนะครับเนาะเจ็ด แปด เก้ากับศูนย์ในที่ในหลักหน่วยผลออกก็จะเป็นในที่ในแปด เก้า สามงวดติดๆแล้วนะฮะเนาะในที่ในล่างนะครับสิบหกกรกฎาคมนะครับศูนย์กับหนึ่งแล้วก็หนึ่งกับสองในหลักหน่วยนะครับผลออกก็จะได้ในที่ในสอง หนึ่งงวดนี้มาในตัวกลับนะครับแล้วก็วันที่สิบหกนะครับวันที่หนึ่งสิงหานะครับสามกับสี่ในหลักสิบหลักหน่วยเป็น ห้ากับหกนะครับผลที่ออกก็จะเป็นสองตัวล่างออกไปในที่ในสี่ หก นะครับนั่นแหละนะฮะห้างวดติดๆแล้วแล้วก็ในนะครับในวันที่สิบหกสิงหาคมนะฮะผลออกก็จะเป็นในที่ในสองแปดนะครับ อ่ะก็มานะครับในที่ในสองแปดตรงๆนะสี่หกก็มีแค่งวดนี้นะครับที่มาในตัวกลับนะฮะสำหรับในงวดของวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับมาดูวิธีการคำนวณขั้นตอนของสูตรนี้กันเลยนะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับอ่ะหาในหลักสิบนะครับหาวันที่หนึ่งมิถุนาก็ไปเอางวดก่อนหน้านี้นะครับหาในหลักสิบนะฮะเราจะนำในที่ในหลักพัน หลักพันคูณด้วยเลขคงที่ห้า นะครับหลักร้อยก็จะคูณด้วยห้าหลักสิบก็จะคูณด้วยห้า นะครับแล้วก็หลักหน่วยบนนี่จะคูณด้วยเลขคงที่ห้าเหมือนกัน ส่วนในหลักสิบล่างนะครับก็จะคูณด้วยสองตัวก็คือคูณด้วยห้ากับเก้า ส่วนหลักหน่วยล่างนี่ก็จะดึงลงมาก็คือศูนย์ แค่นี้เลยหลักสิบงวดถัดไปนี่ก็คูณกันเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันนะฮะนี่ นั่นแหละนะครับเนาะสูตรนี้ใช้สูตรเหมือนกันนะฮะอ่ะห้า ห้าเป็นยี่สิบห้าเอาแค่หลักหน่วยมาก็คือห้าเนาะ หก ห้าเป็นสามสิบนะครับเก้า ห้าเป็นสี่สิบห้าเนาะศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับหก ห้าเป็นสามสิบเนาะแล้วก็หก เก้านี่ก็จะได้นะครับในที่นี้ห้าสิบสี่นะฮะหก หก เก้าเป็นห้าสิบสี่ นะก็จะเป็นสี่ นะครับศูนย์ดึงลงมาจะบวกกันนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบเนาะก็จะเป็นสี่บวกกับศูนย์ก็จะได้สี่นะครับ ถึงขั้นตอนตรงนี้ก็จะลดแต้มนะครับ ลดแต้มเนาะจากสี่ก็จะเป็นสามได้แล้วแค่นี้เลยนะฮะในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะครับเราก็จะนำในหลักแสนนี่จะคูณด้วยเลขคงที่แปด หลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่ห้าพันก็จะคูณห้านะครับในหลักสิบบนนี่จะคูณด้วยเก้า หน่วยบนคูณด้วยเลขคงที่ห้านะครับแล้วก็หลักสิบล่างจะคูณด้วยเลขคงที่ห้า เหมือนกันเลยนะฮะเหมือนกันทุกๆงวดงวดถัดไปคำนวณเลขตัวเดียวกันนะฮะเลขคงที่แบบนี้เลยแปด ห้า ห้า เก้า ห้า ห้า แปด ห้า ห้า เก้า ห้า ห้า นะครับหาในหลักหน่วยนะฮะสอง แปด สองเป็นสิบหก ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับห้า ห้าเป็นยี่สิบห้านะครับเก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ดเนาะศูนย์คูณห้าได้ศูนย์นะครับหก ห้าเป็นสามสิบก็จับบวกกันนะครับเนาะอ่ะหกบวกกันกับห้าเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกกับหนึ่งได้สองถึงขั้นตอนตรงนี้นะฮะก็จะลดแต้มนะครับเนาะ หลักสิบก็ลดแต้มเหมือนกันหลักหน่วยก็ลดแต้มเหมือนกันนะครับสองก็จะเป็นหนึ่ง ผลออกสี่ สองนะครับนี่ก็สี่นี่ก็สองนี่มาล่าง แบบนี้เลยนะครับงวดถัดไปก็คำนวณเหมือนกันนะครับเนาะอ่ะศูนย์คูณอะไรก็จะได้ศูนย์นะครับห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้าอืมเอาง่ายๆก็คือถ้าห้าเนี่ยไปคูณกับเลขคี่เนี่ยก็จะได้ห้าถ้าห้าไปคูณกับเลขคู่ก็จะได้ศูนย์นะครับเนาะ ห้าเนี่ยจะได้คูณเร็วๆนะฮะสี่ ห้าอ่าเป็นเลขคู่เนาะศูนย์ไปเลยนะฮะสี่ เก้าก็จะได้ในที่ในสามสิบหก จะบวกกันตัดห้าไปก่อนเลยนะครับห้าบวกกันกับหกเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกกับสองได้สาม สูตรบอกลดแต้มนะครับสามกับสองส่วนในหลักหน่วยนะครับแปด ห้าเป็นสี่สิบนะครับสาม ห้าเป็นสิบห้า ศูนย์ เก้า เก้า แปดสิบเอ็ดนะครับสาม ห้าเป็นสิบห้า สี่ ห้า ยี่สิบ จับห้าบวกห้าเป็นสิบเนาะอันนี้หนึ่งอ่าลดแต้มก็จะเป็นศูนย์ สาม หนึ่งนะผลออกล่างมาตรงๆถัดมางวดถัดมาเหมือนเดิมเลขคงที่แปด ห้าเป็นสี่สิบนะฮะอันนี้เป็นห้า ศูนย์ เป็นศูนย์ สาม ห้าเป็นสิบห้านะครับสาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด จะบวกกันนะฮะห้าบวกห้าเป็นสิบก็จะเหลือเจ็ดบวกกันกับหนึ่งเท่ากับแปดสูตรบอกลดแต้มแปดกับเจ็ดในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะครับเนาะแปด ห้าเป็นสี่สิบนะฮะหนึ่ง ห้าได้ห้า แปด ห้า สี่สิบนะฮะศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ สี่ ห้า สามนะครับสาม ห้าเป็นสิบห้า จะบวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบก็จะเป็นศูนย์ลดแต้มไปเป็นเก้า ผลออกแปด เก้านะครับอ่ะแปดนี่ก็เก้าก็มาตรงๆงวดถัดมาเหมือนกันเลยนะครับสี่ ห้าเป็นยี่สิบ ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับสาม ห้า สิบห้า แปด ห้า สี่สิบ แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองเนาะ ห้าบวกห้าได้สิบสองบวกกับเก้าเป็นสิบเอ็ดลดแต้มไปเป็นศูนย์ ศูนย์กับหนึ่งนะฮะในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยเนาะสี่คูณแปดนะฮะสี่แปดเป็นสามสิบสอง สามห้าเป็นสิบห้า สี่ห้ายี่สิบ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์เนาะสามห้าเป็นสิบห้า แปดห้าเป็นสี่สิบ จะบวกกันนะครับห้าบวกห้าได้สิบเหลือสองตัวเดียวแข็งๆนะครับสองลดแต้มไปก็คือหนึ่งนะฮะ ผลออกสอง หนึ่งนะสูตรคำนวณได้หนึ่ง สองมาในตัวกลับเนี่ยครับเนาะถัดมา เจ็ดห้าเป็นสามสิบห้าเนาะ สามห้าเป็นสิบห้า สามห้าเป็นสิบห้า อันนี้เป็นศูนย์ สองห้าเป็นสิบนะครับสองเก้าเป็นสิบแปด จะบวกกันห้าบวกห้าได้สิบ ห้าบวกกันกับแปดเป็นสิบสาม สามบวกกับหนึ่งเท่ากับสี่ลดแต้มไปเป็นสาม หลักสิบนะฮะสี่กับสามเนาะในหลักสิบส่วนในหลักหน่วย สามแปดนะครับเป็นยี่สิบสี่ หกห้าเป็นสามสิบนะฮะเจ็ดห้าเป็นสามสิบห้า สามเก้านะครับสามเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดเนาะหกห้าสามสิบ สองห้าเป็นสิบ จะบวกกันนะครับก็จะเป็นในที่ได้สี่บวกกับห้าเป็นเก้า เก้าบวกกับเจ็ดเป็นสิบหก ลดแต้มนะ ผลออกสี่ หกนะฮะสี่นี่ก็หกก็มาตรงๆนะครับแล้วก็ล่าสุดนะฮะเนาะอ่ะเจ็ดห้าเป็นสามสิบห้าเป็นศูนย์ สี่ห้ายี่สิบ หนึ่งห้าได้ห้า สี่ห้ายี่สิบ สี่เก้าเป็นสามสิบหก จะบวกกันห้าบวกห้าได้สิบนะฮะหกบวกกับหกเป็นสิบ สองนะครับลดแต้มไปก็จะเป็นหนึ่งนะฮะสองกับหนึ่งในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะครับสี่คูณแปด สี่ แปดเป็นสามสิบสองนะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ เจ็ดห้า สามสิบห้านะครับสี่ เก้าเนาะก็จะได้ในที่ในสามสิบหก นะครับหนึ่ง ห้าได้ห้า สี่ ห้าเป็นสาม ก็จับบวกกันนะครับห้าบวกห้าได้สิบ สองบวกกันกับหกก็จะได้แปด ศูนย์บอกลดแต้มก็คือเจ็ด ผลออกล่างสอง แปดนะครับหลักสิบ สองหลักหน่วยก็เป็นแปดก็เข้าตรงๆเลยนะครับในที่ในล่างอ่ะก็เข้าไปนะครับหกงวดติดก็ขอให้เป็นเจ็ดงวดติดเลยแล้วกัน นะครับนอกหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย หลักสิบล่างคูณห้ากับเก้าหน่วยล่างแปดดึงลงมา ห้า ห้าเป็นยี่สิบ อ่าห้า ห้าเป็นยี่สิบห้าเนาะ แล้วก็แปด ห้าเป็นสี่สิบนะครับหก ห้า สามสิบ เจ็ด ห้า สามสิบห้า สอง ห้าเป็นสิบ สอง เก้าเป็นสิบแปด ก็จะได้ในที่นี้ห้าบวกห้าเป็นสิบเหลือแปดบวกกับแปดเป็นสิบหกลดแต้มไปเป็นห้า ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็นำหลักแสนหลักหมื่นหลักพัน หลักสิบบนหน่วยบนสิบล่าง แปดคูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับเก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า สี่สิบห้า หก เก้า ห้า สิบสี่ หก เก้า ห้า สิบสี่แมนเจ็ด ห้า สามสิบห้า สอง ห้าเป็นสิบ จะบวกกันห้าบวกห้าได้สิบก็จะเป็นในที่ได้สี่บวกกับกับห้าได้เก้าลดแต้มไปเป็นแปด ล่าสุดนะครับสลับในสูตรนี้นะครับเนาะอ่ะจับคู่นะครับก็จะเป็นในที่ในหก เก้า หก แปด ห้า เก้า ห้า แปด อ่ะ แค่นี้ลองซื้อไปตรงๆนะฮะก็ขอให้มาเข้าอีกแล้วกันย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นี่แหละนะครับสำหรับในสูตรทั้งหมดนะครับก็สถิติก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับวันนี้ลงว่าแรกเนาะอ่าเข้ามาตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนนะครับคำนวณได้สี่ สองนะครับผลก็ออกไปในที่ในสี่ สองนะครับสูตรคำนวณได้สาม หนึ่งเนาะอ่าหลักสิบกับหลักหน่วยก็มาตรงๆในที่ในสาม หนึ่งนะครับหนึ่งกรกฎานะครับสูตรคำนวณได้ในที่ในแปด เก้านะครับก็มาแปด เก้าตรงๆสิบหกนะฮะกรกฎาคมสูตรคำนวณได้หนึ่ง สองแต่ผลออกสอง หนึ่งมาในตัวกลับงวดนี้หนึ่งสิงหานะครับสูตรคำนวณได้สี่ หกนะฮะแต่ผลออกนะครับสี่ หกอ่ะก็มาตรงๆนะฮะแล้วก็วันที่สิบหกนะครับสิงหานะฮะสูตรคำนวณได้สอง แปดก็มาสอง แปด นะครับอ่ะแล้วก็หนึ่งกันยา เนี่ยขอให้มาอีกแล้วกันนะครับซึ่งสามงวดเนาะเนี่ยมาแถวข้างล่างหมดเลยนะฮะเนาะมาในตำแหน่งข้างล่างหมดเลยนะนะครับนี่อันนี้เหมือนกัน เนี่ย เนาะเออนะฮะอ่ะนี่แหละสองตัวล่างนะครับฝากติดตามช่องทางนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็ทุกๆช่องทางกันเลยนะฮะกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆนะฮะที่คัดสรรสิ่งดีมาให้เพื่อสมาชิกทุกๆท่านขอคนละไลค์ขอคนละคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ